นก
ฮะ
อ่าหน่อยนึงหน่อยนึงของเอ่อ คนไตมันเชื่อโคตรไกล
เหมือนคนเหนือเลยไง
เออ
เนี่ยเซเว่นตรงนี้ ใช่ไหม เลี้ยวซ้าย
หน่อยนึงไกลโอ้ อย่างไกล
เลี้ยวซ้าย
ไกล
พี่ตรงที่หยอดเหรียญซักผ้าอยู่ตรงไหน รู้ไหมใกล้สวยบรรยากาศที่สวยมาฝาก ก่อนกลับจ้าตอนนี้ฝนมันก็ตกไปปอยอยู่เหมือนกัน ปอแปะปอแปะแต่เรือก็ ยังจะ ต้องพานักท่องเที่ยวเที่ยวอันนี้เรือที่จะขึ้นไปดูเต่าไปดำน้ำ เป็นไรลูก แตนหรือเปล่า แตนขึ้นมาเลยแตนอะ แตนทะเลอะ
เอาตามนี้เลยครับ อย่างนี้ไอ้บอกกับลูกนี้
มานี่ลูก
เราจะพาไปดูไอ้ปะการังเปล่า
ของนี้ตรงนี้ เกาะเลยลูกเกาะเกาะแพเลยเดี๋ยวพี่พาเขาหนูไม่ต้องไหว้เออ
พาไปเออ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เขาพาไปหนูไม่ต้องไหว้ให้มันเหนื่อยเดี๋ยวพี่เขาพาไป ขึ้นเกาะไว้เฉยนะ
เลิกเกาะนะ
ขึ้นเกาะไปก่อนนะทุน เดี๋ยวค่อยไปไหว้ตรงนู้นเอาเออ เออเดี๋ยวพี่เขาชินดูใกล้ใกล้น้อง เก่งมากลูก เออ เอาขึ้นเกาะดิขึ้น ขึ้นเกาะก่อนลูกแล้วค่อยไหว้เออ อันนี้คือหิน